ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ລາຍການ Love Line ເນາະ. ມື້ນີ້ບອກເລີຍບໍ່ຜິດຫວັງອີກແນ່ນອນ, ເພາະວ່ານູນີເນາະ ມີຜະລິດຕະພັນດີໆສຳລັບຄົນທີ່ວ່າມັກດູແລເສັ້ນຜົມ ຫຼືອາດຈະແບບມີບັນຫາ ຫຼືບໍ່ມີບັນຫາ, ນູນີບອກເລີຍວ່າຜະລິດຕະພັນນີ້ທີ່ນູນີຈະເວົ້າອອກໄປ ບໍ່ມີໃຜບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ. ນັ້ນຄືຜະລິດຕະພັນແຄທເທີຣີນນັ້ນເອງເນາະ ທີ່ວ່ານູນີເຫັນຂາຍຢູ່ຕາມຫ້າງດັງໆຫຼາຍຫ້າງເລີຍເນາະ. ບໍ່ລໍຊ້າ ດຽວເຮົາໄປພົບກັນກັບເພິ່ນເລີຍ. ສະບາຍດີພີ່ຕຸກ.
สบายดี สวัสดีค่ะ
ໂອ້ຍ ດີໃຈມື້ນີ້ທີ່ວ່າພີ່ຕຸກໄດ້ມາຮ່ວມຢູ່ໃນລາຍການຂອງພວກເຮົາ.
ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะคะ พรพันธ์ พรหมวัง เป็นผู้บริหารแบรนด์แคทเธอรีนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสมาแนะนำให้พี่น้องที่ สปป. ลาว รู้จักผลิตภัณฑ์ของแคทเธอรีนมากขึ้น เพราะว่าในเมืองไทยเราก็มีชื่อเสียงค่ะ แล้วก็ที่เห็นวางอยู่ทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องของผมหงอกค่ะ แล้วก็ผมร่วง ผมบางนะคะ รวมทั้งคนที่ผมปกติอยู่แล้ว แต่อยากให้ผมเนี่ยยังสวยงามอยู่ ก็ติดตามกันนะคะ
ໂດຍ
ค่ะ
ນີ້ມີຕັ້ງຫຼາຍຜະລິດຕະພັນ ພີ່ຕຸກ ນູນີຢາກຮູ້ແດ່ວ່າແຕ່ລະໂຕນີ້ມີອີ່ຫຍັງແດ່?
ได้เลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ ตัวนี้แชมพูป้องกันผมร่วงนั่นแหละ เป็นชุดแฮร์โทนิกค่ะ เป็นแชมพูนะคะ ก็จะตามด้วยคอนดิชเนอร์ หรือว่าครีมนวดผมนั่นเอง ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซรั่มบำรุงผมนะคะ สำหรับผมที่มีปัญหาการร่วงนะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมของสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะ มีส่วนผสมของโสม ของวิตามิน B5 วิตามิน H นะคะ แล้วรวมถึงวิตามิน B3 ด้วยนะ ใครที่มีปัญหาผมร่วงก็แคทเธอรีนแฮร์โทนิกค่ะ ชุดนี้ค่ะ
ເຊັດນັ້ນເລີຍເນາະ.
ใช่ ใช่ ใครที่ผมสวยอยู่แล้ว อยากให้ผมสวยต่อเนื่อง นี่เลยค่ะ ขอแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นแฮร์มาสก์ค่ะ เหมาะกับน้องนุนีมากเลย ใช่ค่ะ เป็นมาสก์
ມາສກບຳລຸງຜົມ
ใช่ สูตรร้อนค่ะ ตัวนี้นะคะที่น้องนุนีเห็นช่วยในการกระตุ้นทำให้รากผมแข็งแรง เส้นเลือดไหลเวียนได้ดี
ມັນອາດຈະແບບໄປລ້ຽງຜົມເຮົາເນາະ ໃຫ້ຜົມເຮົາເງົາງາມ.
ใช่ ผมจะได้แข็งแรงด้วยนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวถัดมานะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าแคทเธอรีนอีซี่แชมพูปิดผมขาวสูตรสาหร่ายนะคะ มีสี่สีค่ะ มีสีดำธรรมชาตินะ
ທຳມະຊາດນີ້ເນາະ.
สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีโค้กค่ะ หรือว่าสีน้ำตาลแดงนั่นเอง ทีนี้ตัวนี้ดียังไง คนที่มีปัญหาผมขาวนะคะ ก็สระทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ หมักทิ้งไว้ 15 นาทีก็
ໄດ້ສີຕາມເຮົາມັກເລີຍ.
ใช่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยจะไม่มีแอมโมเนียนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นไม่ฉุนค่ะนะคะ มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้สีติดดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นปิดผมขาวเหมือนกันค่ะ จะเป็นอีซี่แชมพูเปลี่ยนสีผมนะคะ สูตรไข่มุกดำ ตัวนี้มีสี่สีเหมือนกันค่ะ สีดำธรรมชาติ สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลอ่อน และสีน้ำตาลแดงค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็ เน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไร้เคมีอันตราย โดยเฉพาะพี่น้อง สปป. ลาวนะคะ
ໂດຍ
ก็จะไม่ค่อยชอบเคมีเนาะ
ແມ່ນ ເພາະວ່າບາງທີໃຊ້ໄປແລ້ວແບບອະນາຄົດ
มันสะสม เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้วางใจแคทเธอรีนในการที่จะดูแลเส้นผมนะคะ
ເສັ້ນຜົມເນາະ.
ค่ะ
ໂດຍ
ทีนี้นี่คือปิดผมขาว คนที่ต้องการความเร่งรีบนะ
ໂດຍ
แต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาหน่อยนะคะ แล้วเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย
ໂດຍ
ขอแนะนำแคทเธอรีนนี่ค่ะ ครีมปิดผมขาว
อ๋อ
ธรรมชาติ V8 คำว่า V คือ vegetable ไอ้พวกกลุ่มผักทั้งหลายเนี่ย ผักผลไม้ทั้งหลาย
ມັນຊື່ຫຍໍ້ມາຈາກຜັກ.
ใช่ มีแปดชนิดนะคะ เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย โดย แล้วก็ยังมีเจจู Volcanic Ash มาจากเกาหลี ก็คือไอ้ตัวนี้คล้ายๆเถ้าภูเขาไฟค่ะ คือมันจะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะ ลดการระคายเคือง ใครที่มีปัญหาแพ้ง่าย แนะนำให้ใช้แคทเธอรีน V8 ค่ะ ครีมปิดผมขาวธรรมชาติ
ເພາະວ່າເນາະ ແບບຫຼາຍຄົນມີບັນຫາແບບໃຊ້ຕົວໃດກໍບໍ່ດີນີ້ ຕົວ V8 ນີ້ຊ່ວຍໄດ້ເລີຍ ສຳລັບຄົນທີ່ຜິວແພ້ງ່າຍ ໂດຍສະເພາະເປັນ
ตัวนี้นะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ໂດຍ
350 บาทค่ะ
350 ບາດ.
มีทั้งหมดสามสี
ໂອ້ ສາມສີເລີຍ.
ก็มีอันนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ
น้ำตาลเข้ม
แล้วก็มีสีดำธรรมชาติ อยากจะบอกน้องนุ่นนีอย่างนี้ว่าในแต่ละสีนะคะ
ໂດຍ
สารสกัดตรงนี้ต่างกันนะคะ
ໂອ້ ຕ່າງກັນ.
ใช่ ตรงนี้ต่างกัน แต่มีแปดชนิดเหมือนกันนะคะ โดย แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ
น้ำตาลแดง
ใช่ มันก็จะทำมาจากกลุ่มที่เป็นผักผลไม้โทนสีแดง
ສີແດງ
ใช่ค่ะ เวลาที่ใช้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผมนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ໂດຍ ແມ່ນ ເພາະວ່າເວົ້າກໍເວົ້າເນາະ ນ້ອງນີເຄີຍລອງໃຊ້ແລ້ວນີ້ ໄປຊື້ຢູ່ໃນເຊເວັ່ນພີ່ຕຸກ ເອະ ແບບເຫັນຜ່ານຕາຕະຫຼອດ.
น้องนุ่นนีมีผมขาวแล้วเหรอคะ ซื้อให้ใคร
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ.
คนที่บ้าน
ແມ່ນ ຄົນທີ່ບ້ານ ພໍ່.
อ๋อ
ພໍ່ມັກໃຊ້ ແຕ່ວ່ານ້ອງນີເຄີຍລອງໃຊ້ ເພາະວ່າຊ່ວງໜຶ່ງອາດຈະມີຜົມຂາວນ້ອຍໆ
ตามตรงนี้แล้วก็ตามจอนใช่ไหม โดย นี่เลยค่ะ แนะนำมาสคาร่าปิดผมขาวธรรมชาติ
มาสคาร่า
ใช่ ไม่ใช่
ມີແບບນີ້ນຳຫວາ?
ไม่ใช่ปัดขนตานะคะ น้องนุ่นนีคุ้นเคยแต่ปัดขนตา แต่ตัวนี้เป็นมาสคาร่าปิดผมขาว ที่ขาวน้อยๆ เนี่ย น้อยๆ ตามนี้นะคะ จะรีบไปงานใช่ไหม แวบขึ้นมา ว้าย จะทำยังไง จะไปหมัก 15 นาทีก็ไม่ทันแล้ว จะไปหมัก 45 นาทีก็ไม่ทัน นี่เลย
ຜົມກໍຈັດຊົງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ถูกต้อง ก็คือเอามาสคาร่าเนี่ยมันเป็นการปิดชั่วคราว ก็ปิดตึ๊ดๆๆ
ເນາະ
แต่งแล้วก็ไปเลย มีสองสี
ໂດຍ
คือสีน้ำตาลเข้มแล้วก็สีดำธรรมชาติ ความปลอดภัยเนี่ยก็ยังเป็นนโยบายที่ทางบริษัทเราเนี่ยให้ความใส่ใจเพราะว่าทุกผลิตภัณฑ์ที่จะออกวางตลาดนะคะ
ໂດຍ
เจ้าของแบรนด์นะ ผู้บริหารลองหมดค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ดีจริง เราไม่ออก
ບໍ່ໃຫ້ອອກ ເພາະວ່າຜະລິດຕະພັນທຸກຢ່າງເຮົາດີຢູ່ແລ້ວ ເຮົາຈະບໍ່ເຮັດໃຫ້ເສຍຊື່.
โปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งอยากจะให้ติดตามได้จากเพจของ แคทเธอรีนลาวนะคะ ก็
ດຽວເຮົາຂຶ້ນໃຫ້
ใช่ เดี๋ยวขึ้นให้ขึ้นให้ดู
ເລີຍເນາະ ສຳລັບພີ່ນ້ອງຄົນລາວຢາກຈະຊື້ ອຸ້ຍ ດີຂະໜາດນີ້ຢູ່ລາວມີບໍ່? ມີ
ค่ะ
ມີເພຈພ້ອມ ຕິດຕໍ່ໄປໄດ້ເນາະ ອິນບັອກໄປຖາມເພິ່ນໄດ້
ค่ะ ค่ะ
ລາຄາ ຫຼືອາດຈະຢາກຊື້ໄປໃຊ້ ຊື້ແບບໄປຂາຍຈັ່ງຊີ້ກໍມີ ໝົດເລີຍ
โอ้ย มีหมดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ทุกตัว เรามี GMP นะคะ มีมาตรฐานการผลิตที่ดี ผลิตที่โรงงานที่ทันสมัย
ໂດຍ
เรามี อย. ที่ถูกต้อง สามารถตรวจสอบได้นะคะ วิธีการใช้ภายในกล่องก็จะมีอธิบายชัดเจน ใช่ ว่ามีสองภาษา ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราส่งออกด้วยค่ะ
ໂດຍ
ชุดนี้เราได้
โดย
รางวัลนะคะ
โดย
เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพ
ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ
หน่วยงานนี้เป็นของรัฐบาลนะคะ ไม่ใช่หน่วยงานเอกชน ยากค่ะ ต่อจากนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้ที่แทรกไว้ให้ดูนะคะ
ໂດຍ
ແປດຂັ້ນຕອນງ່າຍໆ ການໃຊ້ແຄທເທີຣີນ V8 ຄຣີມປິດຜົມຂາວແບບທຳມະຊາດ. ໜຶ່ງ ສະຜົມໃຫ້ສະອາດ. ສອງ ໃສ່ຖົງມື. ສາມ ບີບແຮຄັນເລີເອເຊນຈາກຊອງໃຫ້ໝົດ ປະສົມກັບແຮຄຣີມໃນກະປຸກ. ສີ່ ໃສ່ໄມ້ພາຍກວນປະສົມໃຫ້ເຂົ້າກັນ. ຫ້າ ໃຊ້ຫວີ ຫຼື ມືທີ່ໃສ່ຖົງມື ເທເນື້ອຄຣີມລົງເທິງເສັ້ນຜົມ ແລະ ໜັງຫົວ. ຫົກ ຄຸມດ້ວຍໝວກຄຸມຜົມ ແລະ ໝັກໄວ້ 45 ຫາ 60 ນາທີ. ເຈັດ ລ້າງອອກໃຫ້ໝົດດ້ວຍນ້ຳສະອາດ. ແປດ ເຊັດ ແລະ ເປົ່າຜົມໃຫ້ແຫ້ງ, ຈັດຊົງຜົມຕາມຕ້ອງການ. ເທົ່ານີ້ທ່ານກໍຈະມີຜົມທີ່ເງົາງາມດຳແບບທຳມະຊາດເດີ້.
ໂອ້ ພີ່ຕຸກ ໃຊ້ງ່າຍໆໜຶ່ງເນາະ.
ค่ะ ค่ะ
ໂອ້ ວິທີບໍ່ຕ້ອງຫຍຸ້ງຍາກເລີຍ.
ใช่ค่ะ
ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທາງພີ່ຕຸກຫຼາຍໆ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ເພາະວ່າດ້ວຍນູນີເອງເປັນຄົນທີ່ຮັກເສັ້ນຜົມຫຼາຍເນາະ ແລະ ອັນນີ້ກໍຢາກຂໍກັບບ້ານເນາະ ໄປປິດຜົມນ້ອຍໆ ແລ້ວອັນນີ້ກໍ ໂອ້ ຜູ້ບໍລິຫານມາທັງທີກໍຂໍກັບບ້ານໄດ້.
อ๋อเหรอ ยินดีค่ะ จะได้รักทั้งผม
รักทั้ง ໂອ້ ຂອບໃຈ
งั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนนะคะ
บ๊າຍບາຍ ດຽວໄປກັນເດີ ເທບໜ້າເຈີກັນໃໝ່ ບາຍບາຍ
สวัสดีค่ะ.